สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะครับ วันนี้ผมจะพา เอฟ ซี มาดูฐานพระที่ผมรู้สึกว่าภูมิใจเป็นพิเศษนะฮะเพราะว่าฐานพระที่ทำขึ้นมาเนี่ยตอนนี้ยังเป็นโครงสร้างอยู่นะครับยังไม่เสร็จสมบูรณ์ยังเป็นแค่โครงแล้วก็อาจจะต้องมีการตกแต่งฉาบแล้วก็ทำอีกหลายอย่างนะครับแต่ว่าอยากให้ เอฟ ซี เห็นแล้ว เอฟ ซี อาจจะตกใจนะครับว่าผมทำขึ้นมาได้ยังไงนะฮะนี่ เอฟ ซี ฐานพระเสร็จภายในฐานพระที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยเสร็จภายในครึ่งวันนะครับโครงสร้างฐานพระที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยเสร็จภายในครึ่งวันก็โดยใช้แรงงานอยู่แค่น่าจะแค่คนเดียวนะครับที่เหลือคือเป็นเครื่องจักร เอฟ ซี น่าจะจำได้ว่าข้างล่างเนี่ยเป็นเป็นอะไรนะฮะฐานข้างล่างเนี่ยมาจากไหนฐานข้างล่างเนี่ยเป็นเอ่อเป็นฐานปูนของร้านแม่คำใสนะครับซึ่งแม่คำใสก็เคยฝันว่าตรงเส้นทางเส้นนี้เนี่ยนะครับตรงเส้นทางเส้นนี้เนี่ยเป็นสีทองนะ เอฟ ซี เป็นสีทองผมก็ประหลาดใจเหมือนกันว่าแม่คำใสฝันแม่นแม่นมากนะครับแล้วก็ตรงแท่นปูนสี่เหลี่ยมเนี่ยก็สั่งมาจากร้านวัสดุก่อสร้างนะครับผมเห็นเป็นแท่นสี่เหลี่ยมก็เลยน่าจะนำมาประยุกต์ได้นะครับเดี๋ยวให้ดูคืออย่างหนึ่งที่มาถ่ายตอนเย็นเนี่ยคืออยากจะให้ เอฟ ซี ได้เห็นด้วยว่าตอนเย็นๆเนี่ยแสงแสงสวยมากที่นี่นะ เอฟ ซี ตอนเย็นๆเนี่ยแสงก็จะอยู่ด้านหลังจะได้เห็นแนวว่าพระอาทิตย์อยู่แนวไหนนะครับอยู่ด้านหลังแล้วพระท่านก็จะหันหน้ามาทางทิศตะวันออกนะครับทิศตะวันออกก็คือฝั่งทางนี้นะครับทิศตะวันออกเดี๋ยวให้ดูรอบๆนะครับว่าตำแหน่งที่ผมตั้งเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนี่ย เอฟ ซี สวยนะฮะคือผมเชื่อว่าถ้าตั้งพระพุทธเมตตาด้านบนเสร็จแล้วเนี่ยจะสวยงามมากเลยเนี่ยฮะด้านหลังเป็นสีเหลืองทองอลามเลยดูมุมรอบๆนะครับข้างล่างฐานเนี่ยคือขนาดสามเมตรคูณสามเมตรส่วนที่อยู่ข้างในแท่นพระด้านนี้นะฮะก็จะเป็นขนาดหนึ่งเมตรอันนี้คือผมเนี่ยไปวัดมาแล้วนะครับหนึ่งเมตรพระท่านก็อยู่ที่ไซส์ประมาณเก้าสิบเซนนะครับเก้าสิบเซนก็จะเข้าไปอีกนิดนึงถ้าเราฉาบฉาบออกมาก็จะกว้างขึ้นมาอีกแล้วก็ทำอาจจะถ้ามีตังหน่อยก็อาจจะทำปั้นปูนอะไรอย่างเงี้ยรอบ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 บริเวณข้างๆนะฮะ พระท่านก็จะ ตั้งขึ้นประมาณนี้นะฮะ ตั้งขึ้นมา ด้านหลังก็จะเป็นพระอาทิตย์ ผมคิดว่าสวยงามนะฮะ เนี่ย เอฟ ซี พระพุทธเมตตาท่านก็จะนั่งอยู่ แล้วก็สูงประมาณนี้นะฮะ มองขึ้นไปก็อยู่ประมาณนี้ โอ้ สีทองอลามเลย เอฟ ซี ฟ้า ผมว่าเหมาะมากเลยนะครับ เหมาะมากเลย แล้วทีนี้เนี่ยบริเวณด้านข้างผมก็ จะ จัดสงจัดสวนนะฮะ ต้นมงต้นไม้บริเวณด้านข้าง ด้านหน้าก็จะมีเป็นเหมือนกับว่าเป็น อ่า อ่างน้ำอะไรประมาณเนี้ยทำง่ายๆ อันนี้ ลงทุนไม่ไม่เยอะเลยนะครับ เอฟ ซี เพราะว่าฐานเราก็มีแล้ว ส่วนแท่นปูนแล้วก็ไม่ต้องได้จ้างช่างมาทำ ในในส่วนของโครงสร้างนะฮะ ก็น่าจะต้องให้ช่างเข้ามาแค่พวกฉาบปิดอะไรประมาณนี้ โอ้โห เอฟ ซี ผมว่าเหมาะมากเลย มาทำคลิปปุ๊บ ฟ้าก็ สว่างเลยนะ เอฟ ซี ดู สวยไหมครับ เนี่ยฮะ ตอนนี้แค่โครงสร้างฐานท่านมาตั้งนะฮะ ภาพยังออกมาสวยเลย ผมว่าเหมาะฮะ เหมาะเหมาะตรงนี้เหมาะ เหมาะมาก วันที่ไปสั่งซื้อนะครับผม แท่นโครงสร้างตรงนี้เนี่ย ช่างเขาก็บอกว่าก็มีหลายคนที่เขาสั่งไปแล้วก็เอาไปตั้งพระนี่แหละ แล้วก็ เขาก็จะใช้เป็นแผ่นปูนนะครับ อันนี้คือแผ่นปูน แผ่นปูนตัวนี้ก็จะปิดด้านบน อันนี้มีความยาวหนึ่งเมตรนะฮะ ยาวหนึ่งเมตร จะมีเหล็ก สานอยู่ด้านใน อันนี้จะแข็งแรงมาก เหล็กสานอยู่ด้านใน แล้วก็กว้างประมาณสามสิบเซน เขาบอกว่า หลายคนที่เข้าไปเนี่ย เขาก็จะมาปิดข้างบนนะฮะ มาปิดข้างบนตรงนี้ ปิดข้างบนตรงนี้ พอปิดเสร็จเขาก็จะเอาปูนเททับอีกรอบหนึ่ง เททับอีกรอบหนึ่งนะฮะ ก็จะพอดี สามารถที่จะตั้ง พระตั้งอะไรได้ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยเขาก็จะฉาบนะฮะ ฉาบแล้วเราก็ปั้นอะไรก็ว่าไปนะครับ ปั้นดอกบงดอกบัว แล้วแต่ตามจินตนาการ นะครับ ก็สวยงามนะครับ ผมมาถ่ายตอนเย็นเนี่ย รู้สึกว่า พระอาทิตย์ได้ฟีลมากเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูสัดส่วนของ แท่น พระแล้วก็ส่วนส่วนของคนดูนะฮะ ก็ พอวางแท่นปูนเสร็จก็จะอยู่ประมาณนี้นะฮะ อยู่ประมาณนี้ ก็จะอยู่ประมาณตรงช่วงหน้าอกผมพอดี ตรงช่วงหน้าอกของผมพอดี แล้วก็ พระท่านก็จะอยู่ในส่วนข้างบน สูงขึ้นไปอยู่นะฮะ ผมว่าเหมาะแล้ว โอเคแล้ว แล้วก็ ตรงด้านหน้าขยับขึ้นมาอีกนิดนึง ก็จะมีแท่น แท่นโต๊ะแท่นอะไรก็ว่าไปนะครับ ด้านหน้า ก็ต้องขอบคุณแม่คำใสด้วยนะครับ ที่ ได้เท พื้นปูนตรงนี้ไว้ เราก็สามารถที่จะนำมาใช้ ต่อได้ ซึ่งเป็นแผ่นหนามากนะ เอฟ ซี เป็นแผ่นหนามาก แผ่นนี้เนี่ย ผมใช้รถแบ็คโฮเนี่ย ในการขยับขยับมานะครับ ค่อยๆขยับมาจากฝั่งนู้นขยับมาเรื่อยๆขยับมาเรื่อยๆ มาถึงตรงนี้แล้วก็ดันออก แต่มันน่าแปลกใจอยู่อย่างหนึ่ง เอฟ ซี คือ เป็นความที่พอเหมาะพอเจาะมาก คือในกล้องเนี่ยเขาจะมีระดับน้ำ ในกล้องเขาจะมีระดับน้ำนะครับ พอผมเอาเอ่อ เอาระดับน้ำในกล้องเนี่ยมาวัดดูเนี่ยมันตรงเป๊ะพอดีเลยนะ เอฟ ซี ตรงเป๊ะพอดีเลย คือแทบจะไม่ได้ไม่ได้ปรับอะไรเลยนะฮะ มันตรงเป๊ะพอดีเลย เดี๋ยวผมจะถ่ายตรงหน้าหน้ากล้องให้ดูนะครับ ว่าระดับที่ ที่ช่างเขาวางเนี่ย ไม่ได้เอาระดับน้ำมาวางเนี่ย แต่ตรงพอดีเป๊ะเลย สวยฮะ ผมว่าถ้าทำเสร็จน่าจะสวย แล้วก็เดี๋ยวเราก็ จัดต้นมงต้นไม้อยู่ข้างๆ ด้านหน้าก็มี บ่อน้ำนะครับผม บ่อน้ำ เป็นบ่อดอกบัว ไม่ไม่ใหญ่มากนะครับ เล็กๆ แล้วก็ถ้ามีก็มีต้นไม้ขึ้นมาแล้วก็เอนมาสักหน่อยนะฮะ ต้นไม้ขึ้นมาแล้วก็เอน รองบก่อนนะ เอฟ ซี ต้นไม้แล้วก็เอนมาเหมือนชีว่าชีว่าโขง ต้นไม้เขาจะขึ้นมาแล้วก็เอนนิดนึง ประมาณนี้นะครับ